มีคน70แวะมาแวะตรงนี้ได้นะครับ มีอยู่ที่นี่ที่สไตล์ ขนมวันนี้มาใหม่เยอะเลยครับ
อันนี้ถุงอะไรเนี่ยพี่เนี่ย
45ครับผม ถ้าเนยนุ่มจะ55ครับ
อ๋อมันเนยคนละอย่างกันนี่ว่าอ๋อนี่มันมีน้ำตาลใช่ไหม
อันนี้ อันนี้มีน้ำตาลครับอร่อยนะเนยโดขายดีนะครับ
ไม่จริง
ผมชอบมาก็หมดครับ เดี๋ยวก็เพิ่งมา ท็อปซีเค้กตัว มีตัวใหม่ กล้วยหอมโยเกิร์ตครับอันนี้ขายดีนะครับ นมเขาผสมโยเกิร์ตด้วย
อืม
เอแคร์ก็เพิ่งเข้านะครับ
นี่เค้กอะไรอ่ะเนี่ย
เค้กมะพร้าวใบเตยมะพร้าวอ่อน มาใหม่ๆเลย มีนมสดมีใบเตย 50ครับ
อันนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
อันนี้คาปูชิโน่เค้กกาแฟ
อ๋อ
นุ่มครับนุ่มตรงนี้ ชิฟฟ่อนสังขยาเป็นชิ้นได้นะครับ แม่ครีมอันนี้ใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับ
นี่หมูย่องเหรอ
อ๋อหมูหยองพริกเผา ปังนุ่มเจ้านี้ ของปั้นแป้ง
อันนี้อันเท่าไหร่เพียนเนี่ย
55ถ้าปังสีขาวเท่ากันมีชาโคจะ60อ้าว โอ้แม่มาส่งอีกแล้ว เดี๋ยวจะไปกันแล้ว
สามอย่างครับ
กินข้าวกันหรือยัง
แค่นี้ครับ
กินข้าวน้องยิ้มกินอะไรลูก เดี๋ยวมาขนมนะเดี๋ยวขนม55 4 500 150